เองไม่ใส่เกราะเหรอ เอง
ได้
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
หนักเหรอ
ค่ะนี่ไง
เวลาตัวเองลงไม่เห็นใส่เกราะเลย
ช่วยยกไหมช่วยยกไหม
อะไร
อุ้ยปืนลั่นปืนลั่นทันที
ข้างเขมรเนี่ย
รับตีดิ
เฮ้ยขอแม็กหน่อยได้ไหมมีไหม
ไม่มีอ่ะ
308หมดแล้วอ่ะ
โอ้แล้วตัวเองเอามานิดเดียว
พี่เปาพี่เปา
ฮะ
ฆ่าตัวตายไปเอาแม็กเอาแม็ก
โอ้ย 338 ใช้ไม่ได้
โอ้โหฆ่าตัวตายไปเอาแม็กโอ้โห
ฮะใช้ไม่ได้
เอ้ย
เอ๊ะ
เอามาต่อยเอามาต่อย
คนที่สี่ตีเลยไอ้คนที่สี่ตีผมหน่อยคนที่สี่คนที่สี่
ได้ข่าวว่ามีคนบอกว่าแม่อยู่บ้านพูดไม่ได้ไม่ใช่
โอ้ยไปละ
ไปไหน
งอนด้วย
ไปเอาแม็กดีกว่า
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ไม่ตายแล้วครับ
ต้องอยู่ทางนู้น
เดี๋ยวให้คนในแคมไปเอาให้
โดนเฟิร์ส
โอเค
เอ้ยเราก็เข้าตีกันให้หมด
เฮีย
อุ้ย
ดีคน
คนอุ้ยมันยิงเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปช่วยแป๊บนึงเนี่ยอยู่นั่นเองเดี๋ยวดันไปให้แป๊บนึง
นั่นไงอยู่ข้างหน้านั่นไง มันอยู่นั่นเลยนั่นเลยมาเนี่ย
บูบูไอ้หนุ่มเสื้อแดง
อุ้ยแตกเลย <laughs> โอ้ยเขาแตกแล้ว
เอาไปดีกว่า